อาลัย พี่นัทการ์ตูนคลับ หรือคุณธนัท ตันอนุชิติกุลเสียชีวิตแล้ว ด้วยอาการหอบหืดกำเริบเฉียบพลัน สร้างความตกใจกับเหล่าแฟนคลับ ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงสร้างความช็อกแก่บรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมาก เมื่อเฟซบุ๊กนิรุอิต ตนานุจิติกุลแจ้งข่าวเศร้า พี่นัทการ์ตูนคลับ หรือพี่นัทช่อง 9 การ์ตูน เสียชีวิตแล้ว ด้วยอาการหอบหืดกำเริบเฉียบพลัน โดยผู้ใช้งานเฟซบุ๊กท่านดังกล่าวเผยว่า แจ้งข่าวคุณธนัท ตันอนุชิติกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการ์ตูนคลับมีเดียหรือพี่นัทการ์ตูนคลับได้จากพวกเราไปแล้วด้วยอาการหอบหืดกำเริบเฉียบพลัน Acute Asthmatic Attack เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 กว่า 25 ปีในวงการการ์ตูนพี่นัทเริ่มต้นการทำงานด้วยการเป็นพิธีกรายการไฮไลท์การ์ตูน 9 จนเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ พี่นัทช่อง 9 การ์ตูน พร้อมทั้งออกอัลบั้มเพลงฮิตการ์ตูน 9 ร่วมกับน้องชายซึ่งเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงและเป็นที่จดจำมากที่สุดในเพลงปีกรักและออกอาวุธ จากชุดดิจิมอน นอกจากนี้พี่นัทยังเคยมีผลงานการแสดงในละครเรื่อง แม่เลี้ยงคนใหม่และสยิงกึ๋ย ทางช่อง 3 บทบาทการเป็นพิธีกรขวัญใจเด็กและเยาวชนยังมีมาต่อเนื่องอีกหลายรายการ เช่น รายการ ITV การ์ตูนคลับ ทางช่อง ITV รายการ 50 ต่อ 50 เกมโชว์สำหรับเด็ก ทางช่อง 3 รายการสารคดีคลังปัญญาและมหัศจรรย์สัตว์โลกทางช่องโมเดิร์นไนน์ทีวี ดีเจรายการเพลงสากลประจำคลื่นวิทยุเม็ด107 ของอสมท จนกระทั่งเมื่อพี่นัทจบการศึกษาระดับปริญญาโท ก็ได้วางมือจากบทบาทหน้าจอมาสู่การเป็นผู้บริหารอยู่เบื้องหลังประกอบอาชีพนักธุรกิจอย่างเต็มตัว โดยปัจจุบันดำรงตำแหน่งในบริษัทต่างๆ ดังนี้ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO บริษัทการ์ตูนคลับมีเดียจำกัดและบริษัท F จำกัด ดูแลสื่อโฆษณาและจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้แก่สินค้าต่างๆทางช่องการ์ตูนคลับชาแนล กรรมการบริหาร Executive Director บริษัท MR Portfolio Group จำกัด ดูแลและผลิตสื่อโทรทัศน์และจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้แก่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ผู้อำนวยการหลักสูตรการ์ตูนคลับอะคาเดมี่และการ์ตูนคลับดิจิตอลอะคาเดมี่สถาบันฝึกอบรมการเป็นนักพากย์อนิเมะในเครือการ์ตูนคลับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพี่นัทได้ทำหน้าที่ของตนในทุกบทบาทอย่างดีเยี่ยม จนได้รับรางวัลเกียรติคุณต่างๆดังนี้รางวัลเทพทองประจำปี 2556 ด้านองค์กรดีเด่นให้แก่บริษัท F จำกัดจัดโดยสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โล่ประกาศเกียรติคุณผลงานดีเด่นด้านการป้องกันยาเสพติดจากท่านนายกรัฐมนตรีให้แก่บริษัท การ์ตูนคลับมีเดียจำกัดจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงยุติธรรมในปี 2556 โล่ประกาศเกียรติคุณบุคคลตัวอย่างภาคธุรกิจแห่งปี 2012 ภาคธุรกิจและสื่อสิ่งพิมพ์ให้แก่นายธนัท ตันอนุชิติกุลจากมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย สุดท้ายนี้ขอให้พี่นัทของเราเดินทางไปสู่สุคติในสัมปรายภพ